สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใครทำสิ่งใดไว้ ย่อมได้รับสิ่งนั้นคืนสนอง วิบากกรรมคนนอกใจ ลักลอบเล่นชู้ ผิดผัวผิดเมีย จะต้องเจอกับกรรมอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ การนอกใจคนรักของตน หรือผิดผัวผิดเมียผู้อื่นก็เช่นกัน แม้ใครไม่รู้ แต่ผู้กระทำย่อมรู้อยู่แก่ใจ ไม่ต้องรอให้ผลกรรมตามทัน ชีวิตก็คงอยู่อย่างไม่เป็นสุข รู้ว่าขี้ก็ยังเอามือไปเล่น รู้ว่าผิดยังเลือกที่จะทำ ก็ต้องยอมรับผลกรรมที่จะตามมา หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันว่า ถ้าผิดศีลข้อสามที่ว่าด้วยเรื่องการห้ามประพฤติผิดในกาม หรือกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ จะต้องตกนรก โดยชดใช้กรรม ด้วยการปีนต้นงิ้ว ที่มีหนามเป็นเหล็กแหลม พุ่งออกมาทิ่มแทงตัว มีอีกาปากเหล็กคอยไล่จิกจากด้านบน และมีสุนัขตัวใหญ่ไล่กัดจากด้านล่างซึ่งเป็นโทษทันที่เกิดจากการผิดผัวผิดเมีย เป็นกิ๊ก เป็นมือที่สามนั่นเอง ประเด็นเรื่องศีลข้อสามเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ซึ่งหากตกเป็นทาสของกิเลส ก็มีโอกาสผิดศีลข้อสามได้สูงมาก และการจะถือว่าผิดศีลข้อนี้หรือไม่นั้น ต้องเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กันเท่านั้น ที่สำคัญต้องกระทำระหว่างเพศชายและเพศหญิงเท่านั้นด้วยความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย แม้จะมีเจ้าของแล้วก็ตามทั้งคู่ หรือผู้หญิงกับผู้หญิงไม่ถือว่าผิดศีลข้อสาม ส่วนผู้ชายก็มีโอกาสที่จะผิดศีลข้อสามได้ง่ายกว่าผู้หญิง เพราะหากผู้ชายไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฝ่ายหญิง โดยที่ผู้ปกครอง บิดามารดา สามี ไม่อนุญาต ก็จะถือว่าผิดศีลข้อสามทันทีแต่สำหรับผู้หญิงหากไม่มีสามีและไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายที่มีหรือไม่มีภรรยาก็ตาม จะไม่ถือว่าผิดศีลข้อสาม เพราะผู้หญิงเป็นเจ้าของร่างกายของตนเอง และหากเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตน โดยที่สามีไม่ได้อนุญาต ก็จะถือว่าผู้หญิงที่มีสามีนั้นผิดศีลข้อสาม และผู้ชายมายุ่งเกี่ยวด้วยก็ผิดศีลข้อสามด้วยเช่นกัน แต่ถ้าสามีอนุญาตก็จะถือว่าทั้งหญิงและผู้ชายผู้นั้นไม่ผิดศีลข้อสาม สมัยก่อนโอกาสของการผิดศีลข้อสามมีน้อยกว่าในสมัยนี้ แต่เดี๋ยวนี้คนเราผิดศีลข้อสามกันง่ายขึ้น โดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะมีสามีหรือมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนหรือไม่ บางคนใช้ข้ออ้างว่าก็เขายังไม่ได้แต่งงาน จะเรียกว่าเป็นสามีภรรยากันได้อย่างไร อย่าลืมว่าในทางปฏิบัติแล้ว คนสองคนที่อยู่กินกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน มีอนาคตร่วมกัน ก็คือสามีภรรยากันนั่นเอง หรือบางคนแม้มีครอบครัวแล้ว ก็อยากปลดปล่อย อยากลองของใหม่ ของแปลกด้วยการไปเที่ยวซื้อกิน ก็ถือว่าผิดศีลข้อสามทั้งนั้น เมื่อผิดศีลข้อสามจะต้องได้รับผลกรรมทั้งในชาตินี้และชาติหน้า รวมถึงเมื่อตายไปแล้ว ก็ยังต้องชดใช้กรรมก่อนที่จะไปเกิดใหม่ในชาติหน้าอีกด้วย และสำหรับเจ็ดผลกรรมในชาติปัจจุบันที่จะได้รับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อยังมีชีวิต กรรมที่ได้กระทำจะส่งผลให้ต้องแยกจากคนที่รัก มีคนรักก็มักถูกคนอื่นแย่งชิงไป ไปรักใครเขาไม่นานก็ต้องแยกจากกันไป ต้องช้ำใจอยู่ตลอด ข้อที่สอง ไร้ซึ่งเกียรติ ชื่อเสียง และการยอมรับ คนที่นอกใจคนอื่น เลือกคบชู้ แม้ชีวิตทั่วไปจะดูดี หรือสวยงามเพียงไร แต่ไส้ในจริงๆ ก็ไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้าง มีแต่คนนินทา ต่อหน้าแม้ทำดี แต่ลับหลังก็มักจะเจอแต่คนพูดให้ร้าย เสียเสียหายหาย ไม่สามารถทำงาน มีเกียรติได้ เพราะไม่เจริญ ทำได้ไม่นานก็มีเรื่องเสียหาย คนรอบข้างรังเกียจ ข้อที่สาม เมื่อเป็นคนลักกินขโมยกิน ทำชู้ นอกใจ นานวันเข้า จิตใจก็เปลี่ยนไป จากที่เคยกล้าหาญมั่นใจ จิตใจแน่วแน่ก็เสื่อมลง เป็นคนขี้ระแวง หัวเสียง่าย กังวลไปซะทุกอย่าง กลัวคนจะทำร้าย กลัวคนจะรังเกียจ แม้มีเงินทองใส่ เครื่องประดับดีๆมากมาย แต่หัวใจกลับโทรมลงไปทุกวันทุกวัน ข้อที่สี่ ชีวิตมีเส้นทางที่ตกต่ำ ทำคุณคนไม่ขึ้น พบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอยู่รอบข้าง ข้อที่ห้า บุตรบริวารคนใต้ปกครองไม่เชื่อฟัง ว่ากันว่าหากมีลูกก็จะได้ลูกเวรลูกกรรมที่นำแต่ความเดือดร้อนทุกข์ใจมาให้ จะอยู่ในการปกครองก็ไม่มี มีแต่จะนำความเสียหายมาให้ หก โรคเยอะป่วยง่าย คนที่ทำชู้แย่งผัวแย่งเมียคนอื่นมากๆ อีกหนึ่งผลกรรมที่ไม่น่าเชื่อก็คือเรื่องโรคภัยโดยเฉพาะโรคลับๆที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศ มักมีอาการคันกันแทบทุกคนจากผลกรรมนี้ ต่างกันแค่มากน้อย ข้อที่เจ็ด หากชีวิตไร้บุญวาสนาใหญ่มาขัดขวาง ก่อนตายชั่วระยะหนึ่ง จะนึกถึงแต่กรรมชั่วที่เคยทำการนอกใจไว้ ตายจากความเป็นคนก็มีแต่นรกและความเป็นเปรตที่แสนทรมานเป็นที่ไปอย่างยาวนานตามผลกรรมที่ได้กระทำไว้ ยิ่งคนที่เรากระทำผิดบาปครั้งนี้เป็นคนที่ดีมาก มีศีลธรรมมาก ผลของบาปกรรมก็จะยิ่งหนาแน่นและยาวนานมากขึ้นไปเท่านั้น แม้ร้อยปีพันปีก็อาจจะยังไม่ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง กลับมาเกิดเป็นคนใหม่ก็เป็นคนผิดเพศ ตระกูลต่ำ ขี้โรคเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วบทเรียกจิตสำนึกท่องให้ขึ้นใจก่อนคิดจะนอกใจ คือถามตนเองว่าพร้อมจะยอมรับผลที่เกิดขึ้นหรือไม่ ถามตนเองว่าพร้อมที่จะรับผลที่จะตามมาไหวไหม ถามตนเองว่ามั่นใจหรือไม่ว่าคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ ถามตนเองว่าพร้อมหรือไม่ถ้าลูกเมียรู้แล้วทิ้งคุณไปอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ไหม ถามตนเองว่าพร้อมหรือไม่ที่จะทำชื่อเสียง ความดีและเกียรติยศของตนเองที่สะสมมาตลอดชีวิตเพื่อทำสิ่งนี้หรือไม่ กรรมคือผลของการกระทำ กรรมบางอย่างไม่ต้องรอให้ตายตกไป ก็ตามคืนสนองให้เห็นทันตาได้ในชาตินี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้นำเสนอในวันนี้ จะช่วยฉุดรั้ง หรือดึงบางคนขึ้นมาจากพฤติกรรมผิดๆ ความคิดที่ไม่ชอบได้นะคะ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ